ทำอะไรกันเหรอเด็ก
เราจะขี่เป็ด เราเป็นน้องฟลามิงโก้ ฟลามิงโก้เรียกของเขาน่ะไง
อันนี้เป็นเป็ดโง่
ดูหน้าเป็ดเธอด้วย
ๆอู้ภาพอย่างสวยนะหมวดภาพยนตร์
มาชนเป็ดกันมา มาแข่งบ่ายเป็ดมาใครสิหอดก่อนพุ่นเป็น
โอ้ยอย่าว่า
ไปไปเริ่มต้นตรงนู้นมา
โอ้ยเถาท่าลกพี่น้องเอ้ย
ไวมาไวมา
พี่น้องก็เบิ่งเถาท่าลก
อย่าห้ามขี้โกง มาแข่งว่ายเป็ด ใครจะถึงก่อน ให้เริ่มเป็นกรรมการ
เอา ไปเริ่มต้นไปเริ่มต้น
บอแม่นอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้น
นั่นละอย่างให้หอดก่อน
ไวยน้ำไวยน้ำ
อ๋อ
เดี๋ยว
พร้อมหรือยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาดาบมาสู้อันนี้
อย่าโกงกันนะ
เอาเด้อหนึ่งเริ่มนะ
หนึ่งสองสามมาเอา
เราใหญ่ที่สุด
เร็ว
เดี๋ยวเกิดปรับแพ้เลยการรับแพ้เราจะปล่อยลมกันเหรอ
เถาท่าลวกสองคน
เดี๋ยวเธอไม่มีเธอไม่มีคำว่าที่ในนักกีฬาเลยฟัง
เอา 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 ตายตายเอา
ดูไม่แล้วหน้ามันเรา
อีหยัง
ไง เนินไม่ได้ไปดอก
ขอถามความรู้สึก
ฉันว่าฉันฉันร้องคาราโอเกะอยู่ห้องมันก็ดีแล้วนะ
เอานี่ไงเราเป็นการออกกำลังกายไง เอียงเหี่ยวว่าเป็นนกกว่านี้
พี่น้อง มันมีมันมีคาราโอเกะให้ห่วงอยู่เด้
นกฟลามิงโก้
ตัวไปลอง
เฮยโย
อะไรนี่ ตัวอะไรนี่
เป็ดโง่
โอ้ยเหนื่อย
พี่น้องก็เบิ่งถอถอท่าลวกสองคน
โอ้ยเมียขึ้นจังไดล่ะบัดนี้